สวัสดีค่ะพี่เล็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เล็ก
วันนี้เราพากันมาเที่ยวสวนกุหลาบนะคะ วันนี้เราก็จะมีไกด์นำเที่ยวคือคุณนายอ้อมค่ะ คุณนายอ้อมนะคะ วันนี้กุหลาบมีอะไรบ้างเอ่ย
สวัสดีค่ะ
จ้ามีอะไรบ้างข้างใน
เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีโอกาสดีได้พาพี่เล็กเที่ยวชมสวนกุหลาบค่ะ
อ๋อในกรุงโซลเนาะ
ตรงนี้จะ ในกรุงโซลค่ะ วันนี้อยู่กรุงโซลนะคะ แล้วก็ข้างในนี้จะมีกุหลาบสวยงามมากค่ะ
โอเค
แล้วเข้าไปดูกันนะคะ
โอเคนำเลยค่ะนำเลยค่ะไกด์
กุหลาบนะคะ
อันนี้มันกุหลาบนี่สายพันธุ์นี้คือที่เขานิยมไปทำเป็นน้ำหอมนะ ใช่ไหมหอมได้ลองดมมันหน่อยสิ
ปลูกนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปลูกตามทางเดินนะคะประดับทางเดินนะคะ
เอาทางเดิน
แล้วก็ จริงๆแล้วจะเป็น ปกติเนี่ยจะมีเทศกาลนะคะ ถ้าไม่ทำสวยงามเป็นซุ้มต่างๆกุหลาบหลายๆพันนะคะ
โอเค
เอามาจัดสวยมากเลย
โอ้โหดอกมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะพี่เล็ก
อ๋อได้ได้เดินไปไปนำเที่ยวนำเที่ยว โอ้โหสวยจริงๆลงไปด้านล่างยิ่งสวยเลยค่ะ โอ้โห แน่ใจนะว่าดอกกุหลาบเนี่ยโอ้โหใหญ่เท่ากับหน้าคนเลย ดูค่ะดูค่ะ สีชมพูใหญ่พอๆกับหมวกคนใส่คนไอ้นี่เลยอ่ะ นี่อันนี้พี่ชอบเนี่ยเพราะว่ามันกำลังใจเนี่ยมันกำลังจะบาน โอ้โห สวยสดงดงาม
พี่เล็กจะหลงไหลมันเลย
นั่นน่ะสิไม่ได้ไปไหนเลยไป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 ตรงมุมนู้น
พี่เล็กอุ้ย
โอ้โหดอกมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ดอกมันใหญ่มากเลยพี่เล็ก สีขาวก็สวยนะพี่ดูสิ
โอ้ยตาเธอบอดสีเปล่าพี่ดูเป็นสีชมพู
เป็นกุหลาบที่ เป็นพันธุ์สายพันธุ์ที่ดอกใหญ่
ถ้าเป็นภาษาเยอรมันที่เขาเรียกว่าโรเซตเนี่ยนะที่เอาไปทำน้ำหอมอ่ะนะเพราะกลิ่นมันหอม
สวยมาก สวยมากเลยค่ะโอ้โห สวยมากๆโอ้ยนี่พันธุ์ผสมนะเนี่ย
ใช่ไหม
สีชมพูนี่ก็เป็นสีชมพูแล้วเป็นสีนี้ด้วย
อืม
สวยสวยสวย
คือพี่ว่ามันสวยกว่าปีที่แล้วนะปีที่แล้วพี่ก็มาแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนี้
คือปีก่อนหน้านี้เขาปลูกใช่ไหมคะตรงนี้เขาปลูกมันยังไม่บานเนี่ย ปีนี้นะมันเริ่มบานนะใช่ไหมคะต้นมันใหญ่ขึ้นนะเริ่มบาน
อืม อืม
ปีที่แล้วก็คือต้นยังไม่โตก็จะไม่สวยมาก
อืม สวยมาก โอ้โห เดี๋ยว
รถ
ที่พี่ชอบเนี่ยคือช่อหนึ่งมันมีหลายสีนี่แหละ
ใช่เขาปลูกเขาทำดีมากเลย พัฒนาการดีมากคนมาเที่ยวชมก็เยอะด้วย
สวยมาก แต่ละดอกโอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
สวยมากเลยค่ะพี่เล็ก
มาเที่ยวเที่ยวด้วยกันเที่ยวด้วยกัน
พี่เล็กก็สวยกุหลาบก็สวยค่ะ
อุ้ยอ้อมนี่มันสีอะไรเนี่ย
สีผสมค่ะพี่
มันสีผสม คือกบปีที่แล้วพี่มานะแต่ว่ามันไม่เยอะขนาดนี้เออ
เนี่ยแป ลงนี้เป็นแปลงผสมอ่ะพี่แปลงนั้นเป็นแปลงผสม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ก็น่าสวย
แต่ว่ากลิ่นมันอ่อนๆนะไม่เหมือนไอ้สีส้มๆที่เราไปเมื่อกี้
อันนี้กลิ่นหอมมากเลย
อืม โอ้โห อันนี้มันกลิ่นอ่อนๆ
ยังก็อยู่ในดงน้ำหอมฝรั่งเศสเลยค่ะ
แต่ทีนี้ก็คือสี
หอมมากจริงๆหอมหอมจริง
ของมันเนี่ยสี
สวยมากเลย
อันนี้คือประทับใจเรื่องสีมันหาดูยากนะสีแบบเนี้ย
กลิ่นด้วยกลิ่นก็จะไม่เหมือน
ไอตัวอื่นๆไอสีโน้นเราคุ้นเคยกับกลิ่นมันแต่ไอเนี้ย
ตรงนั้น ใช่ใช่ ใช่ใช่กลิ่นนี้จะออกแบบ บอกไม่ถูกค่ะว่าจะเป็นกลิ่นอะไรเพราะมันผสมไงคะ
โอ้โห อืม โอ้แต่ว่าแปลงนี้หลายคนให้ความสนใจเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะใหม่ค่ะเป็นแปลงที่ใหม่
ดูแปลกตาดี
ดูคุณนายพี่เล็ก ดูคุณนายพี่เล็ก ดูถ่ายรูปใหญ่เลยค่ะ คุณนายพี่เล็ก โหคุณพี่เล็กอันนี้ พี่ A-lek Channel นี่ชอบมากเลยดูสิคะดูสิคะถ่าย
สวยมากค่ะ
ผสมได้เต็มได้เลย
จ้ะ
โอ้ย สวยมากเลยสีม่วง สีม่วงมันแต่ละสีแต่ละนี่มีกลิ่นไม่เหมือนกันนะที่ดมดู
อืมใช่
สีเขียวนี่จะอ่อนอ่อนมากเลยสีเขียวเดี๋ยวลองพิสูจน์สีม่วงซิว่ากลิ่น อันนี้จะหอมเย็นๆ
อืมก็เวลาเขาทำน้ำหอมมันก็คนละกลิ่นกันอยู่แล้ว
หอมเย็นๆที่ดูมาสะใจพี่เล็ก Channel วันนี้ <laughs> คุ้มเลยคุ้มเลย
สะใจมากสะใจมาก คือปีที่แล้วคือมันเหมือนคล้ายๆกับ พี่ไปช้าไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็จังหวะหนึ่งก็ไปเร็ว
มาช้าใช่ไหมคะมาตรงนี้นะช้าใช่ไหม
ไม่ไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อมันไม่ใช่ที่ บรรยากาศ
อันนี้ที่บรรยากาศนะคะ
ปกติตรงนี้จะเป็น ปกติมีเทศกาลจัดงานก็จะมีการแสดงตรงนี้ค่ะ ก็แสดงของ จากที่ต่างๆ
หลากวัฒนธรรมว่ากันเถอะ
ของการแสดงของเยาวชนการแสดงของผู้ใหญ่การแสดงของครอบครัวหลากหลายวัฒนธรรมก็จะมารวมกันตรงนี้ค่ะแต่ว่า
อืม
โคโรนามันเกิดโคโรนาขึ้นเราก็จะไม่มีจัด
สายพันธุ์เนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นสายพันธุ์ที่เขาปลูกใส่นี่นะ
อัน
ใส่กระถางนะ
โอ้อันนี้กลิ่นก็หอมเหมือนกันนะ
เขาเรียกว่ากุหลาบช่อกุหลาบช่อ
บ้านเราก็เรียกกุหลาบมอญหรือเปล่าคะที่เอาไป
กุหลาบ
ร้อยพวงมาลัยอะค่ะกุหลาบมอญ
เออไอ้นี่ก็ไม่มีความรู้อ่ะ
คล้ายๆอันนี้คล้ายๆกุหลาบมอญแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอะ
อืม เป็นกุหลาบช่อเท่าที่พี่รู้นะ
สวยมากเลยนะเนี่ย
แต่อยู่มันอยู่ในตระกูลสายพันธุ์เล็กแล้วก็ปลูกใส่กระถาง
เล็กๆสวยๆเนาะเล็กๆสวยๆดูสิดูสิปลาน่าก็เป็นสีนี้โอ้โหสีชอบเลยนะเนี่ยสีบานเย็น
อืม เอออยากได้ลิปสติกสีเนี้ย
ใช่
<laughs> ขายดีนะ <laughs> สีนี้
จริงๆลิปสติกที่เราใช้นะมันก็จะทำมาจากพวกนี้กุหลาบ
สีนี้เลยสีเนี้ย เออ
สีกุหลาบ เล็กนู่นสวยไหมคะ
โอ้ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดินไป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 
ไม่ได้ธรรมดานะไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่นี่พี่เล็กเดี๋ยวดูข้างบน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะโอ้โหเจอ กุหลาบเต็มเต็มเห็นไหมคะ
นี่กุหลาบผสมพันธุ์ใหม่ต้นหนึ่งมีหลาย่สี
นี กุหลาบต้นเดียวกันมีทั้งหมดสามสีคนละดอกเลยเนี่ย
ใช่
โอ้ยเนาะ
งามมากเลยอุ้ยเขาถึงว่าผู้หญิงเปรียบเทียบกับความงามเหมือนกุหลาบมันสวยงามอย่างนี้นี่เองค่ะ
เออ เขาเรียกว่ากุหลาบแบบอันตรายไอ้ยสวยแบบอันตรายอะจ๊ะมีหนามด้วย
โอ้ สวยจริงๆเนาะเขาเปรียบคนงามเหมือนกุหลาบนะกุหลาบจริง
เออ แต่คุณนายอ้อมนี่กุหลาบไร้หนามหรือเปล่าคะ
ไร้หนามค่ะไม่มีหนาม
<laughs> โอ้โห ตกลงระหว่างกุหลาบกับคนนี่ใครมันสวยกว่ากันเนาะดูสิคะโอ้โหสวยจริงๆ คุณนายอ้อมเขาไม่สนเราเลยค่ะเขาเจอกุหลาบแล้วก็ไปเลยค่ะสวยมากๆตอนนี้ยังบานไม่หมดเลยค่ะ บานอยู่ประมาณ20-30%เองค่ะที่เหลือก็ยังเป็นตุ่มๆอยู่ แต่ว่าก็เต็มไปด้วยผู้คนค่ะ อากาศดีๆไม่หนาวเท่าไหร่แล้วก็ไม่ร้อนเกินไป สวยมากๆ ไป
ข้างในสวยมากเลยค่ะพี่เราเดินไปนี่จะ
มันความยาวเท่าไหร่ความยาวจากนี้ไปสุดเลย
สูง ความยาวนี่ ความยาวนี่ไม่เคยวัดค่ะ
แค่บอกว่าเป็นกิโลเลยนะ
กิโลค่ะเป็นกิโลสวยมากเลยค่ะดูข้างบนนะคะพี่เล็ก
อืม
สีนี้สวย
เอาไปเลยค่ะสีนี้ก็สวย้สีขาวก็งาม
โอ สีขาวก็งามสีแดงก็งามมันเหมือนดอกดาวกระจายนะดูดีๆเนาะแต่ว่าสวยมาก
มันบานแล้วไงมันบานก็จะเป็นแบบนี้ไอ้นี่มันตูมๆอยู่
มันบานมันสวยนี่ อันนี้บานแต่สีมันไม่เหมือนกันนะคะพี่เล็กดูสิคะเนี่ยอันนี้เป็นสีแดง
จ้าไอ้แดงนี่คือมันยังสดอยู่ไอ้นั่นสีชมพูมันจะร่วงแล้วบอ
ออก อันนี้เป็นสีชม เอาเหรอคะ
แน่นอน
ไม่นะ ดูแล้วมัน ดอกใหญ่ยังคะเนี่ย อุ้ยดอกใหญ่เท่ากับหน้าคนเลย เท่ากับหน้าอ้อมเลยนะเนี่ย
여기는 없어. 이쪽으로는. 이 밑에 내려가면 있어. 그냥
ไม่มองเลยนะ
สิไทย
โอ้ยงามมากเลย สวยๆว่าเดี๋ยวเป็นนางไกลๆไหมของสองคนบอกโอ้ยสวยสวยสวย งามงามมากเลย สวยสวยสวยมาก เนี่ย จ้าอยู่เอายังไงดีนะเดี๋ยวอ้อมไปอยู่ข้าง
โอเค งามหลาย
งามมากเลยค่ะ
โอเค ปีนี้เราได้ชมแบบสวนกุหลาบแบบสะใจมากเลย อากาศก็ดีอ่ะ จริงๆมันมีหลายสวนมากนะเกาหลีเรามีเยอะมากไปที่ไหนก็
ใช่ค่ะมีหลายสวนมาก
คือแต่ละที่ที่มันเป็นที่ว่างๆ และใกล้ๆแหล่งชุมชน แล้วก็เป็นสวนสาธารณะด้วยที่ออกกำลังกายด้วยนะฮะ
วันนี้อากาศดี ค่ะอากาศดีมากเลยค่ะ
เขาก็จะปลูกดอกไม้กันเพราะว่าเกาหลีในเขาเรียกว่าปีหนึ่งก็จะได้เห็นดอกไม้ครั้งหนึ่งนะจะไม่เหมือนกับบ้านเราบ้านเราเนี่ย คือมีดอกไม้ให้ชมตลอดทั้งปีเกาหลีก็เป็นช่วงๆแค่นั้นเองค่ะ โอเคนะคะ คือมันยาวมากเลย
ยาวมากเลยค่ะถ่ายไม่หมดแน่ต้องมาเที่ยวชมเองค่ะจะได้รู้ว่ามันสวยงามแค่ไหนเนาะพี่เล็กเนาะ
ถ่ายไม่หมด ใช่ ใช่ ต้องเที่ยวไปแบบไกลจริงๆอะนะ โอ้โห ดูสิคะ เรามาอยู่มุมนี้ มุมขนาดมุมนี้เข้ามา โอ้โห ผึ้งก็เยอะค่ะ ดอกไม้ก็เยอะ โอเคค่ะ อาจารย์อ้อมนะคะ เราเดินคงเหงื่อตกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ แล้วก็อยากจะเที่ยวเกาหลีก็เชิญได้เลยค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้เยอะนะคะ แล้วก็เกาหลีก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ โอเค หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ